ศาลท่านถามถึงกระบวนการปฏิบัติการส่งตัวนักโทษจากเรือนจำไปยังโรงพยาบาลข้างนอก ย้ำเลยว่านักโทษทุกคนเวลามีปัญหาขึ้นมา เกินกว่าพยาบาลที่จะรักษาในในเรือนจำได้
ค่ะ
ต้องไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทุกราย อาจารย์นิวอาจจะถามว่ามันมีกฎหมายอะไรบังคับไหมก็ในเมื่อปฏิบัติเขาปฏิบัติแบบนี้แล้วเขาก็ชี้แจงแบบนี้
อืมอืม อืม
แม้แต่คุณวินอยากจะสั่งซักค้านเนี่ยถ้ากับวันนี้คุณวินอยากจะซักค้านศาลบอกไม่ได้อย่างนี้มาซักค้านศาลไม่ได้
อืม
ถือว่า
ค่ะ
มันเป็นคำชี้แจงที่ทุกอย่างมีความชัดเจนแล้ว ต้องยืนยันเลยว่าจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทุกราย
ค่ะ
และคำถามถามว่าไอ้การเขียนหนังสือส่งตัวล่วงหน้าอย่าลืมว่าคุณอยู่ที่เรือนจำถ้ามันมีอะไรไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์มันไม่จำเป็นต้องส่งส่งตัวเพราะถือรั้วติดกันมันเป็นพื้นที่เดียวกัน
อืมอืม
ถ้าไม่มีอะไรก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่เดินไม่กี่ก้าวก็ยืนยันว่ารั้วติดกัน
ค่ะ
การเขียนหนังสือส่งตัวหมายความว่าถ้าผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วเนี่ยรักษาไม่ได้ มันสุดวิสัยแล้วเนี่ยมันเป็นอาการหนัก
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า
ค่ะ
ศักยภาพเป็นแบบไหนบ้างเท่ากับว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะถึงจะพิจารณาในการที่จะส่งต่อไปที่อื่น
อืม
ถ้ามันเกินศักยภาพ ซึ่งเขาเป็นโรงพยาบาลขนาดทุติยภูมิเหมือนโรงพยาบาลจังหวัด
อืมอืมคือข้ามขั้นตอนนี้ไม่ได้คือยังไงยังไงก็ต้องไปไปผ่านราชทัณฑ์ก่อน
ผมยังยืนยันว่าจะต้องไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทุกราย นี่คือคำแถลงศาลที่คุณไม่สามารถที่จะมาเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นได้
และอย่างใบส่งตัวอย่างเมื่อกี้อาจารย์นิวบอกว่าใบส่งตัวเนี่ยคือมันก็อาจจะมองได้ว่า ไม่มีแพทย์เวรประจำอยู่ที่
ผมให้นึกถึงข้อเท็จจริงตรงนี้นะว่ามีพยาบาลเป็นคนดูแลรั้วกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ติดกันงั้นปวดหัวตัวร้อนทั่วไปพยาบาลดูแลได้แล้วนั้นอาจจะมีบางช่วงหมอเข้ามาดูแล
อ่า อืม ค่ะ
แต่ถ้าใครมีอาการหนักๆขึ้นมาเขาก็ส่งข้ามรั้วแค่นั้นเองไม่ใช่ส่งตัวไปที่อื่นเพราะข้อมูลทุกอย่างมาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วมันถือว่าอยู่ในคอมในคอมพาวด์พื้นที่เดียวกัน
อืม อืมอืม
เขาใช้ว่ารั้วติดกันการที่ส่งอย่างนี้ไม่ใช่ถือว่าส่งไปรักษาตัวข้างนอก
ค่ะ
การรักษาตัวข้างนอกมันจะต้องมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์